น้องเบส หนูไม่ง่วงอะลูก อะนี่มันเวลาอะไร นี่มันกลางคืนนะ หนู หนู มันกลางคืนนะลูก ฮะ มันกลางคืนนะ เอ เออเออเออ เบส เบส เอ น้องเบส น้องเบสเอ้ย ทางนี้ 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 เออ ใครจะมาเล่นกับหนูอยู่เนี่ย เออ กลางคืนนะ ไม่ใช่กลางวันนะลูก เออ เออ ใครจะเล่นกับหนู Round and round, round and round, Miss got a bus all round and round. เออ ใคร ใคร น้องเบสล่ะ Up and down, up and down. น้องเบส เอ้ย น้องเบส โอ้ เออ เออ เอ๊ะ เอ๊ะ จ๊ะเอ๋ อยู่ไหน ป๋านอนละป๋านอนละ Fish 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 fish.